กามินมงค่ะ
อืม
มันมันยาก ถ้าจะเอาแบบกามินสองอ่ะมันหายากแม่กามินคือนางไม่ได้มีกระแสเดี่ยวๆไงนะมีคู่จิ้นอย่างแน็กชาลี
อืม กามินสองก็คือ
ใช่ไหมหนูพูดถูกปะ
เออไม่คือปีเนี้ยไม่มีแต่ปีอิงฟ้ามีใช่ไหมปีก็คือมีอิงฟ้านั่นแหละแต่ปีเนี้ยปีนี้คนคน
โอ้โหอิงฟ้านี่ได้เลยแม่ถ้าถ้าสมมติว่าอิงฟ้ามาปีนี้ก็คือกามินสองได้เลย
จริงแต่ปีนี้ก็คือเรามีแค่นี้อ่ะเราก็ดูว่าใครจะมงอ่ะอ่ะเชิญค่ะ
ใช่แม่
ว่ามา
จริงๆอ่ะหนูเอาอ่า top ห้านะแม่หนูคิดว่าอ่ะเหมยอ่ะเข้าเลยล่ะ ใครจะดราม่าต่างๆว่าหุ่นไม่ได้นู่นนี่ไม่ได้เข้าแล้วล่ะแม่เพราะว่าดูก็รู้แล้วบอสชอบเป็นคนพูดดีมีเสน่ห์หุ่นน่ะถึงเอาถึงเหมยไม่มงอ่ะเขาก็จับเข้า
อืม
top ห้าไปขายของคู่กับคนมงคู่กับรองต่างๆไปแม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมหนูพูดถูกปะ
จริงจริงใช่ปีปีเนี้ยฉันจะดูว่าคือคนมงใหญ่อ่ะเขาจะเอา queen มงหรือว่าจะเอาอินฟลูเอนเซอร์มงเพราะยังไงอ่ะเข้า top สิบ Grand Inter เข้า top สิบ Grand ไทยอ่ะอยู่ success แล้วค่ะไม่ต้องมงใหญ่ก็ได้เธอว่าไหม
ใช่แม่คือบางคนคิดว่าอ่ะใช่หนูหนูคิดเหมือนกันหนูก็เลยคิดว่าต่อให้เหมยอ่ะไม่มง
เธอว่าไหม
เหมยก็ขายของได้นะแม่ลองลองอ่ะก็อย่างที่บอสบอกไงว่าเมื่อหลายปีที่ผ่านมา
อืม
ลองอ่ะขายของไม่ค่อยได้คือเอาเข้าทีมปุ๊บหายคือปีนี้อะแกไม่อยากให้เป็นแบบนั้นไง
อืม
ก็ไม่ต้องแปลกใจถ้าสาวจ๋าเหมยอ่าเข้าทีมอ่ะแม่มันเป็นเรื่องปกติก็ลองก็ต้องขายได้เหมือนกันไม่ใช่ว่าเข้าทีมแล้วกิบไม่ใช่ให้แต่คนมงขายไงแม่ หนูพูดถูกปะล่ะ
พูดถูกค่ะ
และก็อีกคนนึงนะคะ ลินภูเก็ตแน่ๆ
อืม
เผลอๆมีสิทธิ์จับมือด้วยนะลินน่ะ
ใช่ฉันก็คิดเหมือนกันฉันก็คิดว่าอืม
บางคนจะบอกว่าขาทรงขาสั้นปัดไปก่อนเรื่องขาสั้นเขาเอาการมินส่งค่ะเพราะอยากหาคนขายของค่ะ
แรงมากแสดงว่าไม่มองเราใช่ไหมจบแล้วใช่ไหมดันเราใช่ไหมตัวเล็กขาสั้นไม่ไม่สนใจแล้วจะต้องเอาคนที่
ใช่ไหม เออ ไม่สนแม่เอาดูก็รู้ดิแล้วเมื่อคืนหนูไปดูไลฟ์จนจบอ่ะเขาเอ็นดูเขาชอบเมอเอ่อกามินมาก
ดูดคนได้จบ จริงฉันดูอยู่เธอฉันก็ดูฉันก็ดูแป๊บหนึ่งดูจากคนแปดหมื่นขึ้นไปขึ้นไปแสนเลยนะสุดยอดนะ
เขาแบบ เขา in love อ่ะ แม่ เอ่อการมินก็ไม่ได้สูงนะเขายังบอกให้ไปประกวดเลยนะมิสคอเรียเลยดูสิที่แกนคอเรียเห็นปะที่เกาหลีอ่ะ
จริงแกแกแกไม่มองแล้วเธอ
การมินก็ไม่ได้ตัวสูงนะแม่
ตอนเนี้ยตอนเนี้ย
ใช่ไหม ไออีกคนนึง
อือหือ
ยูเฟิร์น
อืม
ใครจะบอกว่าหน้าน้องโบมันอ่าแข่งโบนู่นนี่นี่นั่นโอ้ยสู
หน้าตึง
บอลน่ะเห็นกทมอ่ะหน้าสวยตั้งแต่ก่อนยังไม่ฉีดโบอีกแล้วถ้าเขาจะเอาก็คือเอาจุบ
อืมจริงเขาเห็นเขาเห็นมาตั้งนาน
หน้าเขาสวยตั้งแต่ก่อนประกวด เข้ากองแล้วค่ะตั้งแต่ตอนกทมแล้วค่ะเขาเห็นตอนนั้นแล้วเขาไม่สนแล้วถ้าเขาจะเอาแม่
อืม
อีกคนนึง ถ้าเอาภาคอีสานอ่ะ หนูอ่ะชอบมุกดาหารต่อให้แบบนู่นนี่นี่นั่นคนบอกว่า เออชุดไม่ค่อยสวยลุกไม่ได้แต่จริงๆอ่ะถ้าหนูถ้าถ้าพีริมอ่ะถ้าหาลุคที่ใช่อ่ะยังไงก็เข้าห้า
ว้ายห้าเลยใช่ไหม
แต่กลัวลังเลกับแต่หนูอ่ะกลัวลังเลว่าอิงฟ้าชอบสกลนคร
อืม
เป็นปลื้มไงอิงฟ้าปลื้มสกลนครมาก
ปื้มปื้มทำไมครับเพราะอะไรครับ
หนูอ่ะเอ่ออาจจะเพราะว่าหนึ่งแหละเป็นคนหน้าสวย อยากจะอาจจะนิสัยดีแหละแม่หนูก็ไม่ได้หนูก็ไม่ได้รู้อะนะตรงนั้นอะแต่รู้แต่ว่าอิงฟ้าชอบแล้วปีเนี้ยอิงฟ้า
อืม
มีสิทธิ์ เรียกด้วยนะว่าจะใครเข้าทีมบ้าง
อืมค่ะ
กับบอส
ค่ะ
ใช่ แล้วก็ภาคเหนือใช่ไหมแม่
ค่ะ
ภาคเหนือตอนนี้ตอนแรกหนูคิดว่า เข้ามาปุ๊บน่าจะเข้าก็ก็ยังอ่ะปังปังอ่ะเห็นว่าตอนนี้อ่ะ
ฉันกำลังคิดอยู่ไงว่าถ้าเกิดสุโขทัยเข้ามา
บอสอ่ะ ให้
top สิบเนี่ยเข้าแล้วเอามาทำอะไรต่อ ใช่ป่ะ
อืมหนูหนูก็ไม่อยากจะหนูถ้าหนูพูดไปอ่ะจะเป็นการแบบทำร้ายจิตใจแฟนคลับและตัวนางงามปะ
เอามาทำอะไรต่อ ไม่ค่ะ
หนูคิดว่าสุโขทัยอ่ะ
เราพูดตรงๆเราพูดเราพูดตรงๆเลย
ถ้าแบบพูดตรงๆหนูว่าสิบอาจมีสิบแต่ห้ายัง
อืมก็ถึงบอกไงคือเข้าสิบมาเนี่ยยังไงต่อ
หรือเพราะว่าหรือว่าบอสจะเอาเข้าสิบไปประกวดสายอินเตอร์ปะล่ะแบบว่าเหมือนแบบ คนอื่นๆอ่ะ
อืม
เหมือนเอลซ่าเหมือนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าอยากได้แบบนั้นก็ก็ได้ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเขาไม่ได้สนใจอ่ะเขาต้องการให้ top สิบทั้งสิบคนอ่ะขายของให้ได้หมดเลย
อืม
ก็ ตัดไปก่อน
อืม
ภาคเหนือใครก็ได้แม่ ตอนเนี้ย มันเท่าเท่ากันอ่ะ
อุ้ยเธอเดี๋ยวก่อนเนี่ยไม่ไม่แล้วแล้วในในแพลตฟอร์มนางงามอะเข้าใจไหมเพชรที่จะพูดอย่างนี้ กำลังซื้อกำลังซื้อกำลังซื้อแฟนคลับกามินมหาศาลมากเธอสองหมื่นกระปุกอะ
สุด
แล้วแล้วกำลังซื้อของแฟนคลับนางงามมาเธอน้ำพริกบอสหกกระปุกฉันยังเหลืออยู่สองกระปุกเลยอะดูสิ
สุด ก็ต้องยอมรับว่าว่าการมีส่วนหนึ่งมันมาจากคู่จิ้นกับแน็กชาลีอะแม่นางไม่ได้มาเดี่ยวๆแบบอยู่ดีคนก็แบบ ดึงนางมาดังนู่นนี่นั่นคือก็ต้องยอมรับว่ากระแสส่วนหนึ่งอะมาจากคู่จิ้นอย่างแน็กชาลีพอนางมาอยู่ด้วยกันอะ มันไปกันได้ไงกับแน็กชาลีอะแล้วเป็นคู่จิ้นที่ real อะไม่ได้แบบว่า แบบ ไปจกไปจุ๊บไปนั่นไปนี่เอาใจแฟนคลับไงก็คือมาปุ๊บมันปึ้งปังปึ้งปัง real อะคนมันชอบแล้วการมินก็เป็นคนที่แบบพยายามพูดภาษาไทยอะแล้วมันแบบมัน real อะแม่อะ
โอเคใช่มันเรียวมันเรียวคนก็เลยชอบ
คน คนชอบ
โอเค
จริงๆอ่ะหนูว่า บอสอ่ะก็อยากหาคู่จิ้นแหละ แต่จิ้นอ่ะมันต้องจิ้น real จิ้นที่ดึงดูดคนข้างนอกเข้าไปได้ไม่ใช่ให้คนข้างนอกรู้สึกว่า เอ๊ะดูพยายามอ่ะดูแบบ
อืม
ไม่ real อะไรอย่างเงี้ยมันยากอะแม่ในการขายคู่จิ้นถ้าอย่างที่ผมหนูบอกตั้งแต่แรกๆว่าถ้าตามหาการมินสองอ่ะ
ใครส่งเธอมา
ยากใคร
เปล่าครับไม่มีอะไรค่ะอ๋อคือคือจิ้นต้องเรียวใช่ไหมถ้าเกิดว่าไม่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 จิ้นจิ้นไม่เรียวนี้แม่แม่ไม่อินใช่ไหมคะ
อืม เอายังไงยังไงดีอ่ะแม่เห็นแน็กชาลีกับการมินปะล่ะเลียวไหมล่ะ
เลียวฉันชอบแน็กหล่อมากเลยนะโคตรหล่อเลยหล่อมาก
ก็นั่นไงก็ต้องเลียวแบบนั้นน่ะ
อืม
แต่จริงๆอ่ะหนูก็เห็นด้อมนะด้อมของใครนะชุมพรกับภูเก็ตป้าไม่ใช่ห้าพันแล้วหรอ
อืมด้อมเยอะอยู่เธอ
แต่ชุมพรน่ะยังไงก็ ก็ห้าเถอะไม่ห้าก็สิบอ่ะอ่ะ มีจิ้นอยู่อ่ะขายจิ้นได้อยู่แล้วแน่นอน
ที่พี่อาร์ตี้เขียนไว้ในพี่อาร์ตี้ว่าเนี่ยอยู่ในนี้แหละมงอยู่แถวๆนี้แหละ นอกจากแบบว่าเฮ้ยมาจากไหนวะแล้วแบบว่าว้าวมากเข้าใจไหมเธอ
เอ่อตอนเนี้ย วันที่ตัดสินได้จริงๆอ่ะแม่ prelim ตัดจบ
prelim จบเลยใช่ไหมคะ
prelim ก่อน
อืม
prelim ดูก่อนว่าใครเป็นยังไงแต่หนูกลัวสลับมากหรือว่าจะจบแค่สิบหรือว่าไม่เข้าสิบหรอมันเป็นไปไม่ได้ปะ
อืม ก็ก็อย่างถึงบอกไงเนี่ย
แม่อ่ะหนูให้แม่หนูหนูถามแม่เลยแล้ว